ผมชื่อดอครับ พวกคุณคงไม่เคยได้ยินชื่อแบบนี้กันหรอกใช่ไหมครับ มันได้มาเพราะความแตกต่างของผมเอง ผมเกิดมาเป็นโรคประหลาด เวลาผมตื่นเต้น หรือว่าผมตกใจ เอวผมมันจะชอบเด้งขึ้นมาอย่างควบคุมไม่ได้ แต่ก็มีไอ้สองคนนี้นะครับ ที่ไม่ล้อและคอยช่วยให้ผมสงบลง ไอเนี่ย ชื่อลิฟ ส่วนไอ้แว่นนี่ ชื่อนนท์ครับ พวกเราคือสามทหารเสือ มิตรแท้ที่ดูแลในยามลำบาก
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เชี่ย เฮ้ยเชี่ย
คุณดอ
ไอ้ดอ
ไอ้โรคจิต
ผมเปล่านะครับ
จะไปไหนก็ไปเลยนะ
ไอ้ดอ เฮ้ย
มันหยุดไม่ได้อะ
งั้นคุณดอลองหายใจเข้า
เออ
ช้าๆครับคุณดอ ทำแบบนี้แหละครับ เป็นไงบ้างครับ
เออก็แค่เนี้ย
โอ้ยเชี่ย คืนกูเป็นแบบนี้ ชาติเนี้ย กูคงไม่มีแฟนหรอก
เอาหน้า เดี๋ยวมันก็หาย กูว่านะแม่งต้องมีวิธีรักษาให้หายดิวะอย่าไปคิดมาก
ใช่ครับ ถูกที่คุณลิฟบอก เดี๋ยวพวกเราจะหาวิธีรักษาคุณดอเองครับ
เออมีพวกกูอยู่อ่ะมึงไม่ต้องกลัวนะเว้ย ไปกินข้าวกัน
ร้านนี้ไหมครับ
เออ โอ้โหมีอะไรกินบ้างวะมึง โอ้โหน่าอร่อยปะ
คุณดอ เฮ้ยคุณดอคุณดออย่าครับ พอเลยครับคุณดอ อ๋อรู้สึกฟินนิดหน่อย
เฮ้ยทำบ้าอะไรวะเนี่ย ไอ้ดอคนเยอะ
เชี่ยคุณดอ
ไอ้เชี่ยดอ
เออป้าคะ เอาอันนี้หนึ่งจานค่ะ
ผมเสียความบริสุทธิ์ให้คุณดอแล้วครับ
โอ้ยไอ้โง่เอ้ยมาห่วงตัวอะไรตอนนี้วะเพื่อนกำลังเครียดอยู่มึงเห็นไหมเนี่ย
ขอโทษครับ ผมว่าโรคนี้ มันอาการเริ่มหนักขึ้นแล้วนะครับ คุณดอไปหาหมอเถอะครับ
โอ้ยมึงนี่โง่ซ้ำโง่ซ้อนนะ หมอที่ไหนจะมารักษาได้วะโรคบ้าอะไรก็ไม่รู้ ไม่ต้องกังวลนะเพื่อน
นั่นน่ะน้องปิ๊ง กูชอบน้องเขาตั้งแต่ปีหนึ่งแล้ว เพราะกูเป็นแบบนี้ไง กูถึงไม่กล้าจีบน้องเขาอะ
เฮ้ย ไม่ลองก็ไม่รู้นะมึง
ใช่นี่ลีฟ มึงไม่ได้เป็นโรคเอวเด้งเหมือนกูนี่มึงก็พูดได้อะ
กูก็เป็นนะเว้ย แต่กูเป็นแค่เวลาอยู่กับแฟนว่ะ
ไม่ตลกเลยนะครับ ดูเวลาบ้างคุณลีฟ คุณดอครับผมว่าบางที โรคนี้ก็อาจจะกำลังทดสอบคุณอยู่ก็ได้นะครับ ถ้าคุณดอเข้าไปสารภาพรักกับเธอตรงๆเนี่ยด้วยความจริงใจจริงๆผมว่าโรคนี้อาจจะหายไปก็ได้นะครับ
เออ ไอ้นนท์พูดก็มีเหตุผลนะมึง
เออ แต่ ถ้ามันไม่สำเร็จเหรอวะ
มึงก็ทำให้มันสำเร็จดิวะ เฮ้ย ลองดูดิเพื่อน
เออ ก็ได้วะ ลองก็ลอง
เฮ้ย ต้องแบบนี้ดิ อ่ะ นี่เพื่อนของดี
อะไรวะ
นี่เป็นกาแฟสตาร์เวลจินเสงกาแฟของชายแท้หุ่นฟิตหล่อ firm เสริมความเป็นชายไงเพื่อน
เออ กูไม่เอาอะ
เอา ลองก่อนเถอะนะมันเป็นกาแฟที่ผู้ชายอย่างเราต้องการเว้ยเวลามึงไปจีบเขาเนี่ยจะได้ไม่ต้องตื่นเต้นไงเอามึงลองดู
คุณดอครับ นั่นไงครับผู้หญิงที่ชื่อปิ๊งอ่ะ เขามานู่นแล้วอะครับ
เฮ้ยไปเลยเพื่อนรอบนี้มึงไม่ต้องตื่นเต้นทำตัวสบายๆเว้ย
เหรอ ไอ้ จะเดียวมึง
เออไปเถอะนะ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อเปล่าครับ ผมชื่อดอนะครับ แล้ว คุณชื่ออะไรเหรอครับ
อ๋อ ชื่อปิ๊งค่ะ
อ๋อ ครับปิ๊ง ผมเป็นคนอุบลนะครับ แล้วคุณอยู่จังหวัดไหนเหรอครับ
อยู่ขอนแก่นค่ะ
เอ้า คนอีสานคือกันตัวนี่ ข้าสั้น ขอจีบได้ปะครับ
เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ผมไม่ เฮ้ย
เป็นอะไรของเขาวะ
ไม่เป็นไรนะเพื่อน มึงทำเต็มที่แล้วอ่ะ
ผมขอโทษนะครับคุณดอ ผมไม่น่าให้คุณไปทำแบบนั้นเลยอะครับ
เชี่ย กูอายเขาอ่ะ กูไปทำงั้นต่อหน้าเขาได้ไงวะ แล้วแบบนี้ กูจะไปสู้หน้าเขาได้ไงอ่ะ ตายดีกว่ากูอ่ะจะอยู่เลย
เฮ้ยไอ้ดอไอ้เชี่ยดอไอ้เชี่ย จะตายอย่างงี้ได้ไงวะ
เชี่ย
คุณนนท์ พูดคำหยาบออกมาแบบเนี้ย ไม่น่ารักเลยนะ
อ๋อ ผมนึกออกแล้วครับ ว่าต้องทำยังไง
ทำใจว่ะเพื่อน มึงเอาแคนมาทำไมวะ อย่าบอกนะว่าจะให้ไอ้ดอเอาไปฟาดสาวที่เพิ่งหักอกมันมา
อ๋อไม่ใช่นะครับ ถ้าจีบสาวตรงๆแล้วไม่ได้ผลเนี่ย ลองวิธีนี้ดูครับ คุณดอเคยบอกนี่ครับว่าที่บ้านมีคณะหมอลำ แล้วพ่อก็สอนเป่าแคนด้วย ลองดูครับไม่เสียหาย
แต่มันจะได้ผลเหรอวะ แต่กูว่าลองดูดีกว่าเพื่อนไม่เสียหาย เออน่า
ลองดูครับ มัน work ว่ะ